Lisa Monobahn and Priyanka Chopra Jonas.
ภาพประวัติศาสตร์ที่คนไทยทั้งประเทศภูมิใจ ส่องคอมเมนต์ชาวเกาหลี หลังลิซ่าขึ้นเวที Golden Globe Awards บอกเลยค่ะว่าโมเมนต์นี้แอดดูแล้วใจมันพองโตสุดๆ ไม่ใช่เพราะความสวย ไม่ใช่เพราะชื่อเสียง แต่เพราะภาพของผู้หญิงไทยคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่บนเวทีระดับโลกอย่างสง่างามและสมศักดิ์ศรี ใช่ละค่ะ คนที่แอดกำลังพูดถึงคือลิซ่าลลิสามโนบาล และในคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปส่องคอมเมนต์ของชาวเกาหลีว่าเขาจะพูดถึงลิซ่าว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ได้เห็นลิซ่าบนเวทีระดับโลกแบบนี้แล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ
Gold teeth sitting on a deck. Your favorite singer wanna rap. Teach me Japanese. I said hi, baby. I'm a rock star. Been on a mission, but I chase me for the thrill. Been at my Paris city that I go smash.
ลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้วงการบันเทิงอีกครั้ง ในฐานะศิลปินเคป๊อปคนแรก และนักแสดงชาวไทยคนแรกที่ได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่ผู้ประกาศรางวัล บนเวทีระดับโลกอย่าง Golden Globe Awards ครั้งที่ 83 ประจำปี 2026 แอดขอพูดจากใจเลยนะคะ แค่วินาทีที่เห็นชื่อลาลิสามโนบาลขึ้นบนเวทีนั้น มันคือความภาคภูมิใจของคนดูทั้งประเทศจริงๆ ลิซ่าขึ้นเวทีคู่กับนักแสดงระดับโลกอย่างปริยันกาโชปรา ร่วมกันประกาศรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในซีรีส์ดราม่าซึ่งผู้ชนะก็คือโนอาไวจากซีรีส์ The Pitt
Lalisa Manoban and Priyanka Chopra Jonas.
So that she a rock star, make your favorite singer wanna.
Performance by a male actor in a TV series drama.
Nominees in this category have taken us on a journey. Globe goes to.
His old ER buddy.
และแน่นอนค่ะ ลุคในงานก็พูดได้คำเดียวว่าสมศักดิ์ศรีตั้งแต่ลุคพรมแดงในเดรสซีทรูสีดำจากแจ็คเคอร์มิส ไปจนถึงลุคบนเวทีในชุดปักเลื่อมเมทัลลิกจากทอมบราวน์ทุกลุคสะท้อนคำเดียวกันคือนี่แหละ Global Star ของจริง และที่สำคัญโมเมนต์นี้ไม่ใช่แค่ความสำเร็จในฐานะศิลปิน แต่คือการยืนยันว่าสายนักแสดงของลิซ่ากำลังก้าวขึ้นมาอย่างจริงจัง หลังจากผลงานซีรีส์ The White Lotus Season 3 ซึ่งเป็นงานแสดงเรื่องแรกของเธอ และยังได้เข้าชิงรางวัลบนเวทีเดียวกันนี้อีกด้วย และเมื่อภาพแบบนี้ถูกส่งไปถึงสายตาชาวโลก โดยเฉพาะฝั่งชาวเกาหลี เสียงตอบรับก็หลากหลายมาก ทั้งชื่นชม ทั้งอึ้ง ทั้งภูมิใจแทน เดี๋ยวในคลิปนี้อาจจะพาทุกคนไปส่องคอมเมนต์ชาวเกาหลีกันค่ะ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับโมเมนต์ประวัติศาสตร์ของลิซ่าในครั้งนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ โดยมาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะคะ ลิซ่าคือตำนาน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สัดส่วนเวอร์มาก คอมเมนต์ต่อไปนะคะ โคตรเท่เลยลิซ่า คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ฮ่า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 ออร่ามันแบบสุดจริงๆ ใช่ไหมล่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ K-POP นี้สุดยอดจริงๆเลย และคอมเมนต์ต่อไปนะคะ ผมว่าประเทศเรานี้ธุรกิจวงการบันเทิงคือที่สุดจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อไปค่ะ ลิซ่ากลายเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆแล้วสินะ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ดังเพราะเกาหลี แถมชีวิตไปไกลถึงระดับตระกูลมหาเศรษฐีแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะคะ สวยและเท่มาก ลิซ่า
Ready. And 3, 2, 1, action.
Is that okay? Okay, thank you so much.
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ลิซ่าสวยมากเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เลือกชุดได้ดีมาก ตอนขึ้นรับรางวัลสวยจริงๆ คอมเมนต์ถัดไปค่ะ เธอไปขโมยชุดที่โรเซ่ตั้งใจจะใส่ไปในแฟชั่นวีคมาหรือเปล่า ถ้าพูดถึงการแสดง เธอขยับตัวเกินความจำเป็นมาก และดูเหมือนไม่รู้จะวางมืออย่างไง ดูแล้วควรจะซ้อมก่อนขึ้นเวที เพราะเห็นยืนบนเวทีเก้ๆกังๆ อยู่หลายนาทีแล้ว น่าสงสาร
Welcome Lalisa Manoban and Priyanka Chopra Jonas.
Rockstar, make your favorite singer wanna rap, baby, not Japanese.
We're honored to present the award for Best Performance by a Male Actor.
Nominees in this category have taken us on a journey with their,
Rebels.
and others took us to magical faraway.
Go Steelers. <laughs> So here are
Golden Globe goes to
Noah Wyle.
คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ลิซ่า สวยจังเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ลิซ่า หุ่นดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ว้าว แฟชั่นของลิซ่า วิ้งวับมาก และสวยจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นสไตล์ที่เข้ากับลิซ่ามากเลย สวยมาก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สไตล์ที่วิบวับแบบนี้ดูโดดเด่นขึ้นจริงๆเลย
Hater than I serve and I'm a all time. I'm a new woman. Bitch, you better swerve. All time. I'm a new woman. Body go wild.
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ออร่าลิซ่าคือที่สุด ตอนนี้ไม่ใช่แค่ไอดอลแล้วนะ แต่เป็น power ของนักแสดงฮอลลีวูดเต็มตัวเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เลือกชุดเดรสได้ดีมาก เหมือนเจ้าหญิงไทย แต่ก็ดูทันสมัยสุดๆ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ การแต่งหน้าเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนจนเกือบจำไม่ได้ แต่สไตล์ตอนนี้ดูหรูหรากว่าเดิมมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนประกาศรางวัลเป็นภาษาอังกฤษ โทนเสียงดีมากและดูผ่อนคลายสุดๆ สมกับเป็นคนที่ผ่านเวทีใหญ่มาเยอะจริงๆ คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นศิลปินเคป๊อปมาเป็นผู้เชิญรางวัลในงาน Golden Globe ลิซ่าสุดยอดมากเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ดูสัดส่วนร่างกายเธอตอนยืนข้างเบียนกาโชปราสิ ไม่จมเลย หน้าเล็กนิดเดียวเอง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พอแสดง White Lotus แล้วก็ได้มางานประกาศรางวัลเลย สุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ในฐานะนักแสดงเธอยังเป็นมือใหม่ การได้มาเป็นผู้ประกาศรางวัลอาจจะดูน่าประหลาดใจไปบ้าง แต่อาจเป็นเพราะกระแสของ The White Lotus ที่แรงมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โมเมนต์ Golden Globe ของลิซ่าที่โชว์เสน่ห์แบบจัดเต็ม แค่ 2 ชุดก็เอาอยู่ทั้งงาน คอมเมนต์ถัดไปนะคะ โอ้โห ลิซ่าเป็นผู้ประกาศรางวัล Golden Globe ด้วยเหรอ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ภูมิใจมาก และคอมเมนต์ต่อไปนะคะ ลิซ่าสวยมากแล้วก็เก่งมากๆด้วย และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ลิซ่าภูมิใจจนจะร้องไห้แล้ว
Go A rock star, make your favorite singer wanna rap. I la Lisa, can you teach me Japanese? I said hi.
เป็นยังไงกันบ้างคะ จากคอมเมนต์ทั้งหมดที่เราได้ไปส่องกัน จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าการขึ้นเวที Golden Globe Award ของลิซ่าไม่ได้ถูกพูดถึงแค่ในมุมแฟชั่นหรือชื่อเสียง แต่เป็นโมเมนต์ที่หลายคนมองว่าเธอคือสัญลักษณ์ของศิลปินเอเชีย และผู้หญิงคนหนึ่งที่ก้าวข้ามกรอบเดิมๆของวงการบันเทิงได้อย่างสง่างาม มีทั้งเสียงชื่นชม เสียงภูมิใจ และแน่นอนก็มีมุมมองที่หลากหลายตามธรรมชาติของโลกออนไลน์ และสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ ชื่อของลิซ่าถูกจดจำบนเวทีระดับโลกอย่างแท้จริง แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับการที่ลิซ่าก้าวขึ้นมาเป็นผู้ประกาศรางวัลบนเวที Golden Globe ครั้งนี้ นี่คือก้าวสำคัญของวงการบันเทิงไทยและเอเชียแค่ไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ส่องคอมเมนต์ชาวต่างชาติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ แอดจะพาทุกคนไปส่องคอมเมนต์ทุกแพลตฟอร์ม ไม่พลาดทุกดราม่าทุกความฟิน และทุกคอมเมนต์เด็ดจากทั่วโลก เพื่อเอามาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ